คนที่เพิ่งเข้ามานะ อยากรู้เรื่องของโป๊ปฟรานซิสนะฮะเอาง่ายๆนะหนึ่งคุณอาจจะดูสารคดีในในใน YouTube ก็มีเยอะแยะนะครับสองอ่าถ้าไปคุณอยากจะดูเป็นภาพยนตร์ดูแล้วบันเทิงใจแล้วผมผมผมกล้าที่แนะนำ
Feel good ด้วย
กล้าที่จะแนะนำอ่าเรื่องนี้แล้วว่าผมดูแล้วผมผมประทับใจ
เออ
แต่แต่ก่อนในอดีตเนี่ยผมก็มองว่าเอ้ยเรากับคาทอลิกไม่ค่อยได้เกี่ยวข้องกันเท่าไหร่เนี่ยความรู้สึกผมก็ไม่ไม่ได้รู้สึกอะไรดีๆกับโป๊ปเท่าไหร่
เออ
ก็มองกันแค่เออเป็นอาจารย์คนหนึ่งอ่ะถ้าสายสายปตาโปรเตสแตนต์นะเรามองว่าโป๊ปก็คือเป็นอาจารย์คนหนึ่งแต่พอเราดูอ่าหนังเรื่องที่ชื่อว่า The Two Popes นะฮะอ่าโป๊ปสองคนอ่ะอ่า
The Two Popes
The Two Popes นะครับไปดูเน็ตใครยังมี Netflix อยู่ไปดูใน Netflix ได้เลยครับโป๊ปฟรานซิสถือว่าเป็นอ่า
คนแรก
อ่าคนแรกเลยที่เป็นคนซีกโลกใต้ที่ได้ขึ้นมาเป็นตำแหน่งประมุขของศาสนจักรโรมันคาทอลิก
อืม
ในยุคสมัยของโป๊ปฟรานซิสเนี่ยเราพบคำสอนหลายอย่างโป๊ปฟรานซิสที่ค่อนข้างเป็นแนวปฏิรูป
อ่าที่สมัยใหม่หน่อ่ย
อาเขาเอาง่ายง่ายเลย
อ่ะพูดถึง แอล จี บี
พระสงฆ์นักบวชบาทหลวงสามารถอวยพรคู่แต่งงาน แอล จี บี ที คิว ได้
อ่าคือตอนแรกมันมีความอนุรักษ์นิยมกันอยู่
อ่า เนี่ยเออ ใช่ถ้าอนุรักษ์ไม่ได้เลยอวยพรไม่ได้เนี่ยโป๊ปฟรานซิสเป็นเป็นคนที่มีหัวปฏิรูปปรับตัวเข้ากับยุคใหม่ซึ่งมันเหมาะสมกับบริบทของคาทอลิกจริงๆเพราะจริงๆผมจะบอกนะคาทอลิกเป็นนักปฏิรูปนะ
เออ อืม
คาทอลิกเนี่ยแปลงมาเยอะคาทอลิกไอ้คริสเตียนโปรเตสแตนต์เราใช่ว่าคาทอลิกมันโบราณโบราณมันนู่นนั่นบอกไม่ใช่เลยนะฮะเพราะการแยกของโปรเตสแตนต์เราเมื่อห้าร้อยปีที่แล้วเนี่ยเมื่อวันพันห้าร้อยไปมันคศพันห้าร้อยกว่าๆเนี่ยนะครับนะโดยท่านมาร์ตินลูเทอร์นะแยกออกมาเนี่ยทำให้คาทอลิกปฏิรูป คาทอลิกปฏิรูปตัวเองถ้า
อ่า แล้วเขาก็มีการสังคายนาด้วย
ถ้าจะหาดั้งเดิมนะฮะคุณต้องไปพวกออร์โธดอก
เออ
ออร์โธดอกกันดั้งเดิมจ๋าๆเลยคาทอลิกก็ปรับตัวปรับตัวเลยง่ายๆคนในประเทศไทยคาทอลิกปรับตัวแหละ
อ๋ออ๋อเออเออ
เรียกเรียกนักบวชพระสงฆ์
อ่า อ่ะอ่าวัดด้วย
อ่าเรียกคริสตจักรว่าวัด
อ่า
เออเขาเรียกว่าวัดเลยนะอย่างคริสเตียนเราเนี่ยเราเรียกว่าคริสตจักร
โบสถ์เออ
เออนะเต็มที่ก็ไอ้โบสถ์นี่ก็มาจากคาทอลิกนะสวัสดี